อยู่รังสิตมีงบ 2 ล้านปลายๆได้ทาวน์โฮมหน้ากว้างพื้นที่เยอะด้วยนะครับ ที่นี่คือชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกา ทำเลเนี่ยอยู่ติดถนนหลักคลอง4ฝั่งลำลูกกาเลยครับ ถนนเนี่ยกว้างมากๆ ของกินก็เพียบครับ และยังมีตลาดใหญ่ๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตอีกเพียบเลย เนี่ยบ้านที่ผมบอกเป็นบ้านทาวน์โฮมสไตล์นิวยอร์ก มีความ loft ผสมหน่อยๆครับ เป็นเอกลักษณ์ดีนะ และที่สำคัญคือตัวบ้านหน้ากว้าง 5.7 เมตรครับ จอดรถง่ายครับ 2 คันเปิดประตูสบายๆเลย เนี่ยบ้านหน้ากว้างมันดีแบบนี้ครับ ทั้งโปร่ง สบาย เดินไปเดินมาง่าย ห้องน้ำชั้นล่างก็มีนะ ฝั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นมุมทานข้าวครับ และไปเชื่อมต่อกับพื้นที่อเนกประสงค์ ใช้เป็นโซนทำงานเล็กๆก็ได้นะครับ ผมชอบประตูกระจกที่เขาให้นะ ใหญ่ดีทำให้บ้านดูกว้างขึ้น แล้วก็ฝั่งด้านหลังบ้านเขาจะลงเข็มลึกเท่าตัวบ้านมาให้เลย ไม่ต้องไปจ้างเขาทำให้ปวดหัวเสียเงินเพิ่มละ ที่ชั้นบนจะมีอีก 3 ห้องครับ เนี่ยห้องแรกเผื่อจัดเป็นห้องทำงานส่วนตัว ห้องที่ 2 ก็ทำเป็นห้องนอนลูกไป แต่ Master Bedroom เนี่ยใหญ่สุดๆไปเลยครับ ทั้งกว้าง เพดานสูง built-in ตู้เสื้อผ้าได้เยอะด้วย ใช้งานห้องน้ำก็สะดวก ทุกคนและที่เนี่ยส่วนกลางเขามีมุมสวยๆเยอะเลยนะ ทั้งโซนคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ สวนหย่อม อ่ะ ลองแวะเข้ามาดูกันได้นะ ชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกาครับ